สวัสดีครับ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอ่ะกรกฎาคม2019นะผมขับ Tesla Model 3 แล้วก็ที่เยอรมันนะ แล้วผมทำ Challenge 24 ชั่วโมงนะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอแล้วผมจะอธิบายนะว่าเราทำอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เป็น teaser นะที่ผมทำตอนปีที่แล้วแล้วอ่ะโชว์ว่าทำยังไง นี่เป็นที่เยอรมันใช่เดมิเนลอน แล้วก็เรามีหลายคนนะ4คนที่ช่วยกันขับ แล้วก็ช่วยกันอยู่ที่ชาร์จนั่นแหละเราเริ่มจากที่เดิมแล้วก็ขับไป สัก100 150 กิโลเมตร แล้วก็กลับมาชาร์จ แล้วก็ไปอีกนั่นแหละ24 ชั่วโมง เราเริ่ม4 ทุ่ม แล้วก็กลับมา เนี่ยอันนี้ครั้งแรกเรากลับขับไกลหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องขับไกลกว่านั้นแบบไม่ค่อยไกล แล้ว เนี่ยมันชาร์จเร็วนะ 186 กิโลวัตต์ อันนี้เป็น Ionity ที่จริงตอนนี้นี่มันมี Tesla version 3 แล้ว Supercharger version 3 มันเร็วกว่านี้ แต่อันนี้ครั้งนี้เรากลับมา pit stop ไม่อยู่ เขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ในรถเขากำลังนับมั้ง เราต้องเปิดเอง ส่วนใหญ่นี่เราจะให้ pit stop ช่วยเสียบแล้วก็สตาร์ทให้เรา มันก็เสียเวลา 10 วินาทีมั้ง เนี่ยคือเราจะขับไกลที่สุดภายใน 24 ชั่วโมง รวมชาร์จแล้วอะ
Oh, she.
แล้วก็เราพยายามขับเร็วนะเราต้องขับประมาณ 170 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราขับช้ากว่านี้ เราจะ ไปถึงช้าไปนั่นแหละเพราะว่ามันชาร์จโคตรเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ แต่ว่าถ้าเราขับเร็วกว่านี้ มันเริ่มเสียไฟฟ้าเยอะ อันนี้6 โมงเช้าแล้ว ผมได้ขับอะไรถ่ายวิดีโอตั้ง 8 ชั่วโมง แล้วก็ได้ขับ 800 กิโลเมตรแล้ว แล้วก็เริ่มง่วง แล้วก็คิดว่าจะพักแล้ว แล้วเรามี Model X ด้วยที่จอดแคมป์ไว้นี่เนี่ย แล้วก็เราเอาฟูกใส่ในนั้น มีที่สบายดีเลยที่นอนสบาย อันนี้ลูคัสเขาได้พักหน่อย แล้วก็ผมก็บอกว่าผมต้องการเตียงนะ เปลี่ยนกันหลับในนั้น เปลี่ยนคนขับ แล้วผมก็ได้คำนวณหมดเลยนะว่าต้องชาร์จถึงกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับไปที่ไหนเป๊ะเลย ต้องขับไปที่จุดหนึ่งแล้วก็กลับมา แล้วมันจะเหลือประมาณ 8% คิดว่าผมสั่งว่านะใช่ต้องชาร์จถึง 64%เขาก็รอถึง 64%เป๊ะเลยแล้วก็ ถอดแล้วก็ไปเลยนั่นนะ
At exactly 64% there, 64%. <laughs> Good job. <laughs> Then off they go. <laughs> Yeah, no time to lose. Yeah, awesome. Whew. And they barely, yeah, it's a five.
อันนี้เตียงมันเป็น Model X 5 เบาะมีที่ปัดเลอะ เรามีตู้เย็นเรามีน้ำอะไรแล้วก็ใกล้ๆก็มีปั๊มน้ำมันด้วยเราก็ซื้ออาหารหน่อยๆ
Yeah. Right. Lucas, do you want to smell my armpits? <laughs>
I think it's not necessary, but after this 23 hours together, the shower will be
Yeah.
<laughs> very nice thing.
It just smells man in here right now. <laughs> I could try to sleep, but I don't think.
โอเคอันนี้ ผมบอกว่าผมคงจะหลับได้นะใกล้จบแล้ว แต่ว่าผมตื่นเต้น แล้วก็นอนไม่หลับ ก็กิน Red Bull แล้วก็กินไส้กรอก แล้วก็ ทำมันจบ แล้ว record เก่าเนี่ยเป็น 2,644 กิโลเมตร Model 3 เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใช้ Ionity ใช้ Supercharger ธรรมดา Ionity มันชาร์จเร็วกว่านี้ และจริง Model ถ้าเป็น Supercharger version 3 ก็ชาร์จยิ่งเร็วกว่านี้ อันนี้ใกล้จะจบแล้ว มีตอนนี้มี 3 คนนะบ้างเดี๋ยวจำไม่ได้มีกี่คนในรถเนี่ยเรา live stream เลยตั้ง 2 ช่องเลย แล้วก็ อันนี้กำลังจะกลับครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไป <laughs> ติดหลัง รถไถ <laughs> รถเบนซ์เนี่ยก็ใจร้อนมันก็แซงที่จริงเขาไม่ให้แซงมันก็แซงไปเลยนะช่างมัน <laughs> มีตั้ง ทำตอนมากสุดนะมี 3,000 คนเลยดู live stream อ่ะพร้อมกันนะ 4 ทุ่มจบ 2,781 กิโลเมตรเลย โอเค นะครับ ก็จะอธิบายนะว่า ทำไมผมทำวิดีโอเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมานะมันจะมีคนที่ คงจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้า แล้วก็หาว่ารถไฟฟ้ามันไม่เหมาะสำหรับขับไกล ว่าอย่างเงี้ยรถไฟฟ้ามันสารพัดเลย แล้วผมก็อยากจะโชว์ให้ดูพิสูจน์ว่ารถไฟฟ้ามันสามารถที่จะขับเร็วแล้วก็ไกล บางคนคิดว่าอ๋อรถไฟฟ้ามันต้องขับช้าขับ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณก็เคยเห็น 1,000 กิโลเมตร challenge นั่นผมขับ 135 เกือบ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็ขับเกิน limit อยู่แล้วนะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยนะเราสามารถที่จะขับเร็วแค่ไหนก็ได้ แต่ผมก็เลือกขับประมาณ 170 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันนั่นนะทำไมขับเร็วขนาดนั้น ถ้าขับช้ากว่านี้เราจะประหยัดไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ แต่ว่า Supercharger หรือว่า Ionity Charger มันชาร์จเร็วมาก มันชาร์จ พูดสั้นๆนะ ที่เราชาร์จนั่นนะมันเป็นประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับโอเคที่เราใช้ไฟฟ้า อาจจะเป็นสมมติว่าเป็น600 6 500 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราเทียบความเร็วของที่ชาร์จกับเราขับเร็วแค่ไหนอ่ะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ว่าถ้าขับเร็วกว่านี้มันจะเริ่มเปลืองไฟฟ้าหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ขับประมาณนี้แล้วก็บางทีก็มันก็อันตรายนะกลางคืนถ้าขับเร็วไป แล้วก็ผมจะให้ดูเนี่ยว่า เนี่ยเราต้องแบ่งเราต้อง มีหลายคนน่ะสลับกันขับเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า รถมันพร้อมนะแต่ว่าคนมันไม่พร้อมอะสิใช่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ขับคนเดียวอ่ะถ้าขับคนเดียวนี่ไม่ไหวเนอะ <laughs> ผมก็จะให้ดูเนี่ยว่า limit นะมันไม่อยู่ที่รถหรอก limit มันอยู่ที่คนที่จะขับนั่นนะสมมุติว่า ผมจะขับจาก เชียงใหม่ไปกรุงเทพนะถ้าสมมุติว่ามันไม่มี speed limit เลยแล้วก็ไม่มีรถเลย แล้วสมมุติว่าเรามี Model 3 แล้วก็มี Supercharger version 3 นะหลายที่นะอาจจะเป็นสมมติว่าเป็นที่ลำปางที่ตากหรือว่าที่ไหนเนี่ยกำแพงเพชร นครสวรรค์นะเราเลือกได้ว่าจะจอดที่ไหนก็ได้นั่นนะ ถ้าเราขับประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เมืองไทยนะแล้วก็ไม่มีคนนะ ผมกะว่าคงจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงอ๋อคงจะเป็น 5 ชั่วโมงนะ ใช่ รวมชาร์จนะโอเคเอาโอเคเอา6ชั่วโมงก็ได้6ชั่วโมงอ่ะเอากับ6ชั่วโมง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือว่าเชียงใหม่ไปกรุงเทพมา นั่นแหละมัน แล้วผมขับคนเดียวก็ได้เพราะมันไม่ค่อยไกลไม่ค่อยนานมากนะ ก็แปลว่าเทคโนโลยีของ Tesla มันพร้อมแล้วที่จะ ยังไงดีอะที่จะ เราใช้รถไฟฟ้าแทนรถน้ำมันได้มันขึ้นอยู่กับบริษัทเหมือน Tesla ที่จะเข้าประเทศนี้ไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับ speed limit ด้วยนะใช่เพราะฉะนั้นอ่ะ ส่วนใหญ่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช่ถ้าเราขับสมมติว่าเราขับแถวบ้านเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปเติมน้ำมัน เรา ก็ชาร์จที่บ้านแล้วก็ขับได้300ถึง500กิโลเมตรกว่าเราต้องชาร์จอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่เราจะชาร์จทุกวันนั่นนะแล้วก็ชาร์จถึง 60% แต่ว่านั้นเป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็ถ้าเราจะขับไกล เราก็ใช่เราต้องเสียเวลาใช่ไหมไปจอดแล้วก็ชาร์จ แต่ว่า ส่วนใหญ่นะถ้าใครที่จะเดินทางกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเป็น Model 3อะ Model 3นี่มันสามารถที่จะขับได้ประมาณ 400-500 กิโลเมตรแหละคุณก็ลองคิดดูสิถ้าคุณมีลูกนะ ลูกจะอดทนไหมขับ 450 เอ้ย 400ถึง500 กิโลเมตร กว่าจะจอดชาร์จนะเขาคงจะอยากจะจอดก่อนนั้นนะเอาถ้าเราลองขับ 3 ถึง 4 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็จอดที่ Supercharger แล้วก็เข้าห้องน้ำ กินข้าวอะไรหน่อย หรือว่าตอนแรกก็ต้องสั่งอาหารนะอันนี้ปัญหาใช่ไหม แล้วกว่าอาหารมันจะมานะรถมันพร้อมแล้ว รถก็ชาร์จถึง 89-10%เราไม่ต้องชาร์จถึง 100%เพราะถ้าชาร์จถึง 100%มันใช้เวลานาน แล้วมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม ชาร์จถึง 80-90%เอ้ยโอเคชาร์จถึง 70-80%แล้วเราก็แค่ชาร์จบ่อยกว่านั้นหน่อย ชาร์จทุกทุก2ถึง4ชั่วโมงอะนะก็ปะเลอะเลยอะแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการกินข้าวเราก็แค่ ชาร์จแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำเช็ค Facebook นิดหน่อย แล้วก็ขับไปได้อีกชาร์จประมาณ 10-15 นาทีนะ อันนี้อะเทคโนโลยีมันมีแล้วตอนนี้อ่ะมีที่ยุโรปมีที่ ที่จริงที่เอเชียก็มีนะหลายประเทศนะเกาหลีเขาก็มีเทสลาแล้วนะ มีแต่เมือง Thai ที่ยังไม่มีอ่ะ แต่ก็ผมก็ทำวิดีโอเนี่ยเพราะจะให้ดูว่าเนี่ยมันทำได้นะ Model 3อ่ะแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้เราก็เป็นครั้งแรกที่ผมเอาวิดีโอเก่ามาแปล แล้วก็ ก็ได้ยินว่าหลายคนเขาอยากจะให้ผมเอาวิดีโอเก่ามาแปล อยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยมีคนบอกว่าอยากจะเห็นรีวิวโค้นเนาะอันนั้นมันยาวหน่อยก็โอเค ถ้าคุณอยากจะเห็นนะผมก็จะลองแปลบ้างแต่ว่าไม่รู้มันจะดีไหมอ่ะแล้วคุณว่าอันนี้ที่ผมช่วยแปลเนี่ยมันโอเคไหมแล้วคุณเคยได้ยินข่าวนี้ไหมหรือว่าเป็นครั้งแรกที่เรียนว่า มีใครขับ โมเดล3เกือบ 3,000 กิโลเมตรนี่แหละภายใน 24 ชั่วโมงอ่ะ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ